ได้ยินเสียงมาจากฝั่งนู้นบอกว่าปลาอะไรไม่รู้ครับ โอ้มาแล้ว นี่ไง ปลาอะไรครับ เราไซส์ใหญ่ ก็โอเคอยู่นะครับ
มาอีกแล้วนะครับโอ้โห ไม่รู้ว่าปลาอะไรนะ ดูท่าเขาสิดูท่าทางเขาสิ ดูท่าทางเขาสิ คันงงมาเลยนะครับผม โอ้โห มาแล้วครับผมมาโชว์สิมาโชว์สิดู นี่ วัดสิ
รับไปสิ
ปลาอะไร ตกถึงกลางคืนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เริ่ม
เอาแล้วครับเบียร์เยอะแล้ว
ทำแต้มไปเรื่อยๆ
โอ้โห ปลาจวดครับตัวใหญ่มีไซส์ โอ้เร็วๆๆจะหลุดโอ้โหกินยันปอดครับ
<laughs> กินลึกมากเลยครับตัวใหญ่ด้วย
เสียงอะไรแล้วเนี่ย
ไหนสูบน้ำเนี่ย
ตอนนี้เราก็ย้ายมานั่งเรือตกกันนะครับ โอ้โหมาอีกแล้วหนึ่งแต้ม ไม่ตัวที่สองอะเนาะ ไม้เนี่ยเนาะ โอ้โห
นะทำเหมือนที่น้าเขาบอกอะ
ตัวใหญ่มีไซส์ด้วยนะ นี่ไง
ตั้งตัวสูงตั้งเบ็ด
นั่นแหละนั่นแหละยกมาเลยยกมาเลยแค่นั้นแหละยก
เอาเข้ามาเลยนะ
เข้าหาตัว
ยกคันแล้วฝาเลยฝาเอ็น
นั่นแหละโอเค เขาได้มาอีกแล้วนะครับ เหลือแค่เรานะตอนนี้นะ เป็นพระเอกของงาน
นอนแดงนอน
ผลงานนอนแดงนอนแดงเลยนะ เบียร์ ขอนอนสิ
นอนไหม ตัดใส่ผ้ามาไว้นี่ก็ได้เดี๋ยวนะ
ใครอะ
จับมันแข็งงัดขึ้น
เอาอีกแล้วโอ้โห
อะไรแล้ว
เขาแน่นอนจริงๆเลยเขาเพิ่งหย่อนเบ็ดลงไปเมื่อกี้นี่ไงมาอีกแล้วอ่ะ
โอ้โห เบาๆระวังระวังเขา
จริงๆ ไม่ได้พูดเล่น หลังไอ้เบียร์เอาเลย
ว่าต้องลุกยืนด้วย
ยืนไม่ได้กลัว
โอ้โห หายแล้วสองแล้วเว้ย
เฮ้ย ของเหยื่อเราเหมือนเดิมครับ
เอาให้ลูกพี่
ไอ้เหี้ย
เหยื่อเรายังเหมือนเดิมนะครับผม
ดวงผิดกันนะ
วางมันพลาด
บอกดวงผิดกัน
นี่จุ่มไกลๆตรงนี้เอง
ขอลองซิฝั่งซ้ายสิ
แต่กินหมดละเหยื่อ
ซ้ายก็ไม่ได้ขวาก็ไม่ได้เอ้ยมันมีเสาหรือเปล่าแถวนี้นะ มีเสาใช่ไหม
เราไม่ต้องวิ่งไปไกลเลยน่ะ ไม่รู้เรา
อยู่เข้าเสาเลยนะ
เปลี่ยนแล้วไหม
เงียบกริบ
มา
อ้าวหาเรื่องกันแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อย่าเพิ่งปั่นเอาไว้อย่างนั้นเนี่ย ปล่อยเลย ปล่อยซ้ายเลย
เนี่ยหนูตีหนูต้องตีไปอย่างนี้ อันนั้นมันทวนน้ำ
เอาแล้วเหรอ
กินแล้ว
มาลูกมาลูกมาลูก
กินของใครแล้ว
ไม่รู้สิ
มาสายหนูไปแล้วโดน
สายเกี่ยวสายเกี่ยว
ช้างเอาไป
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวปลดให้
พอดีแล้วเนี่ย พอดีเลย โอ้โห โอ้ยกรุณาถ่ายให้ผมด้วย โอ้โหตัวแรกมาแล้วครับโอ้โห
ดึงไปข้างหน้ามาเออ
โอ้โห
แป๊บนึงแป๊บนึง
ลั่นแก๊กแก๊กแก๊ก โอ้โห โอ้โห วิ่งครับโอ้โห
โอ้
เบาๆให้ตั้งเบ็ดไว้โอ้ตั้งเบ็ดไว้
โอ้โห มาแล้ว
เอาละครับมีไซส์ครับ
มีไซส์ครับผม
โอ้ โหดูพุงมันด้วย
โอเค มาคุยกันหรือเปล่าปลา
ปะ
เอ้า ไต่มาแล้วนะครับข้างหลังแก๊กแก๊กแก๊ก
กลับเลยไหม
มาแล้ว
โอ้โหมาแล้วจิ๋ว
ฟังเสียง
ของเราก็ยังมีอยู่ในเหยื่อ
เดี๋ยวมันก็กินทั้งนั้นน่ะหย่อนลงไปเลย
ไปไกลๆหน่อยมา
ไปแล้วนะ
นี่ตัวแรก ตัวแรกเลยกู
ประเดิมคนแรกใช่ไหม
เออมึงเห็นมันเช่าไหม มันเช่าก่อนไง
พูดถึงเมื่อเช้า
เบียร์หันไปตีเบ็ดให้สิ มานี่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  มานี่ มานี่
ตีฝั่งนี้
อย่างนั้นแหละ เรานั่งมา3 นาทีเราได้ปลาอยู่ประมาณ นี่เท่าไหร่แล้วนี่ ประมาณ8 ตัวครับผมตอนนี้
เจรอไปสองแล้วนะมึง
โอเคมาแล้ว
โอ้
ไม้แรกของไต
ขอเล่นอย่างนั้นเนี่ย
ดังแก๊กเลยอ่ะ
กินไปถึงนั่นเลยมั้ง
เสียงอ่ะ
อะไรครับ
จริงจังใช่เหรอ
โอ้ โหสู้เลย โอ้
ใช่เหรอ
อุ้ย
เสียงทำไมมันเหมือนนั่นจัง
อุ้ย
โอ้โห บินใหญ่มาแล้วฝีมือไตของเราเองเราก็นั่งดูเขาตกไปเรื่อยๆ
ไซส์จัมโบ้
ตอนนี้เราก็เปลี่ยนไม้ขยับมาอีกนิดนึงครับ
น้ำไปทางนี้อ่ะ
ข้างหน้าบ้างข้างหลังบ้างครับ ของเขาเขาไม่หยอกของเรามาจริงๆมาแล้วโอ้โหออปชั่นเยอะ ไปคันโอ้ยโอ้โห นี่จะบอก นึกว่าตกปลาบึกครับโอ้โห ไซส์100 กิโลครับผม คอยดูก็แล้วกัน โอ้โห ปลาบึกทะเล โอ้ โห ถ้าตอนกลางวันนะแจ๋วเลยโอ้โห ออปชั่นดูปลายคันเขาครับโอ้โห ไม่ธรรมดาครับ
ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาตัวนี้บอกเลยไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
เนี่ย ตัวนี้ครับทีเด็ดของวันนี้แน่นอน โอ้ ไม่เชื่อคอยดู โอ้โหมาแล้ว โอ้โห โอ้โห มันคืออะไรอ่ะจะบอกแล้วว่าเป็นปลาถุงอ่ะไม่เอา ออปชั่นเยอะโอ้โห มาแล้วครับโอ้โห อ้าวมันไม่ได้เกี่ยว <laughs> ว่ามันเกี่ยวตัวครับทำไมมันถึงหนักๆ
เดี๋ยวมันจะหลุด ว้าวไซส์จัมโบ้
ว้าว ไม่ธรรมดาครับตัวนี้
ทำไมมันแปลกๆงั้นน่ะ
ฝีมือครับ <laughs> ฝีมือล้วนๆเขาเรียกว่าฝีมือล้วนๆครับ
โชคดีนะที่มันไม่หลุดเนาะ
ผักไป
เร็วมันไป
เรียบร้อยไม่อยู่เลย
ไม่อยู่แล้วมาก็แป๊บเดียวนะ
มาแล้วครับอีกตัวนึงครับ
โอ้ action มัน
กลางได้แล้ววะ
ดู โอ้โหเยอะใหญ่เลยครับ
เยอะเยอะ
แต่ของเรานี่ลงไปเมื่อกี้
เรือก็ได้
ท้ายเรือก็ได้ครับ
เบียร์งงเบียร์
อะไรวะ เอาแล้วครับ
โอ้โห
มีไซส์ไหม
นี่สิ
มีไซส์ไหมช้าง
เฮ้ยเข้าเสาเข้าเสา โอ้โห
โอ
มาแล้ว
้
เขาก็มีไซส์นะครับ โอ้มาแล้ว
จัมโบ้ไว้ช้างเอ้ย
โอ้สุดครับสุด สุดครับคนอื่นเขาสุดครับ
โอ้ โห แต่อดโอดโอด
เห็นปลาในถังแล้ว
ประทับใจใช่ไหม โอ้มาแล้วครับโอ้โห
โอ้โหตายแล้วเขาสร้างภาพข้างหน้าไป้
โอ มาแล้ว มาแล้ว ไม่เท่าไหร่ตัวนี้ไม่เท่าไหร่ โอ้นี่ไง
ไม่เท่าไหร่เลย
ไม่เท่าไหร่
เบาๆเบาๆค่อยๆค่อยๆโอ้โหเร็วๆตั้งไว้ตั้งไว้
มาแล้วครับ มาอีกหนึ่งแต้มแล้วครับผม โอ้โห ว้าว โอ้ อีกหนึ่งแต้มแล้วนะครับผม
สงสัย
ค่ำคืนนี้โอ้โหสงสัยจะเป็นพระเอกแน่นอนเลยอ่ะ โอ้โหสู้ดีด้วยนะตัวนี้อ่ะ โอเค ต้องมีไซส์นิดนึง3 ขีด 3 ขีด โอ้โห อ๋อ ฟังเสียงโอ้เขาตายเรือ
ไหน ตัวบักเอฟ
ดูเขา ดูเขาสิครับ
เอาแล้วนะครับ
ดูเขาสิครับ
ตัวบักเอฟ
โอ้ยตัวนี้สวย
โอ้
เท่ากับตัวเมื่อกี้นี่เลย
โชว์ FC หน่อย ไม่ธรรมดาเขาอีกแล้วครับ
เอาอีกเกลครับ
ผมเพิ่งขึ้นมาเมื่อกี้
มีแต่คนสร้างภาพครับ
เฮ้ยไม่สร้างภาพเอาจริง
เอาละขนาด
เขาเอาแล้วอ่ะ
ไม่ใช่อะไรควรจะเป็นคนถ่ายรูป
<laughs> เอาแล้วครับ
มาแล้วครับมาอีกหนึ่งตัวนะครับ
กลัวจะได้เป็นช่างภาพครับผม
ตอนนี้มีแต่คนกลัวจะเป็นช่างภาพนะครับ
สู้น่าดู สู้น่าดูใช่ไหมแสดงว่ามีไซส์มีไซส์ โอ้โห ไม่ธรรมดาครับผม ไอ้ดูนี่โอ้โห
ตัวนี้จะกิน
ไหนเล่าเอาไฟหน่อยโอ้โห
พอได้
มีตัวสวยๆนะ
โอเคสวยงาม ที่เราอยู่บนเรือนะครับ มันมีแบบ มีหลายหน้าที่นะครับ
ส่งเหยื่อด้วยมั้ง
มีหน้าที่แบบทำเหยื่อและส่งเหยื่อด้วยครับ
ไม่บอกอีกหน่อยจะเป็นตากล้องแล้วครับ
<chuckles> โอเค โอ้ยเขามาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว โอ้โห กดถ่ายแทบไม่ทัน หยุดไว้แป๊บเดียวเมื่อกี้ครับ โอ้โห เขาเย่อใหญ่เลยครับ
กลัวจะเป็นตากล้องมั้ง
เขากลัวจะเป็นตากล้อง โอ้โห เขาเย่อใหญ่เลยครับ อื้อหือ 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 เขาเย่อใหญ่เลยครับ เขานั่งเย่อไม่ได้ครับ ต้องยืน อื้อหือ
เอ้ยตื่นตื่นตื่นไม่รู้เรื่องกันหัวเรือแล้วตื่น
<chuckles>
เอ้ย
ข้างหลังปลุกแล้วครับ โอ้โห
เอฟเปล่า
ตื่น
โอ้
ย้อนซ้ายหน่อยหนู
แล้วไซส์แบบ
ย้อนซ้ายก่อน
ใช้สวย
เออ พอ
สงสัยเขาเกลี้ยงแล้วมั้งเรือมาตั้งนาน
ๆนะ มานั่งกับช้างนี่มา
นี่
เนี่ยกินแล้วเขาเรียกตื่นแล้วกินเลย
<chuckles> เนี่ยครับ โอ้โห ไซส์สวย
ขาด
ฮะ
อ้าวหมดขาด
เบแล้ว
ไตก็ขาดครับข้างหลัง ตัวแล้วครับ
มาอีกแล้วครับ
กิน กิน เรา
ทานคันเยอะครับ
กิน โอ้ นะ ไปมหาชัยก็ไม่ได้แวะไปหาใครเลยมันไปมันนั่นลำบากอะตอนเนี้ย แวะไปหาใครก็ลำบาก ไปก็แป๊บแป๊บแป๊บเดียวเออ
ตั้งแต่เราย้ายหมายมาเนี่ยนะครับ นั่งบนเรือเนี่ยโอเคนะครับ ถือว่าแบบ
เป็นไง
แป๊บๆกินแป๊บๆกินนะ
ตัวเองสบายกันดีเนาะ เออ คิดถึงอยู่เหมือนกันนะแต่มันไม่มีโอกาสที่ว่ามันไม่เหมือนก่อนนะไปลำบาก
เอามาอีกแล้วไง
มาแล้ว ว่าจะไม่เอาแล้วเนี่ย มันเล็ก
ใช่
ตัวแรก
มาอีกแล้วนะครับ
ใส่นางเอก
ไซส์สวยอยู่นะครับตัวนี้
แต่โมยหมีสบายนะหมี แหละ